ที่ลาดพร้าว 93 มาเลย สวัสดีครับ สดๆแบบไม่มีน้องพูดคุยกันก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้อยากจะบอกว่าคุณพี่แสดงความยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
โอ
ขอบ้คุณค่ะ
เนาะตาหวานยิ้มนะพี่เนาะวันนี้เนาะ
เออพริมเลยพริมเลยค่ะ
<laughs> ยิ้มเนาะ
คนสัมภาษณ์ก็ตาฉ่ำเหมือนกันเลยเพราะยิ้มเลย่กับแค่ไก่ชิ้นเดียวก็โอ้โหฟินแล้วค่ะ
ใช พี่แหม่มจ๋าในยุคของคุณพี่เองเนี่ยเพลงดังมากและท่านบอกว่าพี่แหม่มหายไปไหน วันนี้เปิดตัวร้านแล้วฝากหน่อยฝากหน่อย
เปิดตัวร้านค่ะ ก็วันนี้เปิดตัวร้านเมนูกัญชานะคะ ซึ่งหุ้นกัน3คนก็มีพี่ตั้มสามารถทองขาวแล้วมีแซกน้องแซกชุมแพด้วยนะคะ
ครับ
ก็ เป็นเหมือนเอาบ้านมาเป็นที่ตั้งของร้านอาหารนะคะในยุคโควิดแบบนี้
ครับ
แล้วก็เหมือนกับเป็นที่เหมือนกับ พบปะแฟนเพลงด้วย
พี่แหม่มจ๋าจุดเริ่มต้นเดิมทีคือยังไงรวมกลุ่มกันได้ยังไงหรือว่ายังไง
ค่ะ รู้จักกันอยู่แล้วค่ะค่ะสนิทกันค่ะค่ะ
อ๋อรู้จักกันอยู่แล้ว และในช่วงโควิดก็พูดคุยกัน
ใช่ค่ะ
ว่าเปิดร้านดีกว่าอะไรประมาณนั้น
ค่ะแล้วก็เห็นว่าเหมือนกับเปิดกัญชาเสรีในเดือนที่ผ่านมา ก็เลยไปขออนุญาตกับทางสวนเพชรล้านนาลำปาง
ครับ
ก็เลยได้ใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายมา ก็เลยเอามาเหมือนกับปรุง ให้อาหารมันอร่อยขึ้น
อร่อยอร่อยอร่อยทั้งลิ้นอร่อยทั้งใจด้วย เพราะว่ามันจะมี
ใช่ค่ะ
ร้านของพี่ต่างจากที่อื่นยังไงบอกหน่อยเคล็ดลับนิดนึง
ความสุขใช่
มันก็
มี
ใส่มันก็คล้ายๆผงชูรสอะค่ะ
แต่ใส่ใจมากกว่าเนาะ
ใส่ แล้วมันกลมกล่อมและอย่างมันเป็นร้านของนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
มายินดีเลย
ก็เหมือนกับพวกเราอารมณ์ดีอยู่แล้วแล้วพวกเราแบบเป็นกันเองกับลูกค้า
อารมณ์ดี signature ล่ะพี่ในร้านนี้
ค่ะ signature ร้านนี้ก็จะมีโรตีตาหวาน
ครับ
ได้ลองแล้วลองแล้ว
นี่ลองเลยเมื่อกี้ตานี่โอ้เยิ้มเลยพระ
ลองแล้วลองแล้ว
ถูกด้วย
มหาเทวีเขาลองเรียบร้อยแล้วนั่งเสลี่ยงมาเมื่อสักครู่นี้
ถูกร้านนี้ขายถูกใช่ ค่ะแล้วก็จะมี
ไม่ยอมกลับหอคำแล้วโดนแล้ว
เครื่องดื่มชากัญชาเลมอนโซดา
ดื่มแล้วพี่
ใช่
ผมชอบนะ
ถ้าอยากจะดื่มกาแฟก็แนะนำนะคะ
อร่อย
เป็นกาแฟ อเมริกาโน่กาแฟผสมกับกัญชา
ครับ
ออริกาโน
ดื่มแล้วก็จะแบบฟินอารมณ์ดี
อันนี้เปิดทุกวันหรือเปล่าจ๊ะพี่จ๋า
เปิดทุกวันค่ะ
เวลาค่ะ
10 โมงเช้าถึง4ทุ่ม
อ๋อแล้วทีนี้ก็คือแก๊ปก็สั่งได้เลย
ค่ะ สั่งได้ค่ะผ่านทางออนไลน์ค่ะ
ขอให้บอกสถานที่ตั้งหน่อยนะคะบางทีมาไม่
เนาะแต่ว่า
ลาดพร้าว 93 ค่ะ
ถูก ซอยอะไรคะ
ซอยลาดพร้าว 93
<laughs> นี่ก็ย้ำอยู่ลาดพร้าว93ซอยเลยครับลาดพร้าว 93
ไม่ใช่ เมื่อกี้เข้ามามันซิกแซกเข้ามาเราเรียกซอยอะไรตรง
เขากินหลายแก้วไง
ก็
เนี้ย
พี่ก็กินหลายแก้วไง
ไม่ถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกยังไงก็ให้ปักหมุดมา
ถูกต้อง
Google Map ปานามาคาเฟอีนมันก็จะขึ้นเลยเช็คอินได้เลยค่ะ
ถูกต้อง เนาะวันนี้อย่างที่บอกว่าเรารับประทานแล้วพี่แหม่มและหลายท่านบอกว่าพี่แหม่มหายไปไหนเนาะเมื่อก่อนเพลงดังมากแล้วตอนนี้เพื่อนๆก็บอกว่าตามแล้ว
อือฮึ
คิดถึงยังคิดถึงอยู่เลยค่ะ
พี่แหม่มก็คิดถึงอยู่
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าเรามาเจอพี่แหม่ม คือแค่นี้ไม่ได้เลยเจว่าเราต้องมีสิในเรื่องของเพลงนิดนึงได้ไหมเมื่อก่อนดังมากเลย
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ได้มาสักนิดนึงได้ไหมไม่อยากเป็นแปรงสีฟันได้สักนิดไหม
สักสองวรรค
ไม่อยากเป็นแปลงสีฟัน
เอา เต้นนิดว่า
ที่ระวันทิ้งลงตะกา
<laughs> อ่ะ
ไม่ใช่หัวใจด้านชา จะปวดขึ้นมาใครจะดูแลพออ่อนไป
นี่เห็นไหมล่ะก็ยังนึกถึงอยู่สมัยก่อนดังจริงเนาะคุณพี่เนาะอ๋อเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปรับประทานข้างในกันเอาฝากนิดนึงฝากนิดนึง
ค่ะค่ะ ค่ะ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยกับร้านอาหารเมนูกัญชาและเครื่องดื่มกัญชานะคะปานามาคาเฟ่อิน ซอยลาดพร้าว 93 ค่ะ
จ้ะก็มาที่นี่จะได้พบ ตัวจริงๆเสียงจริงด้วย
ก็จะได้พบกับแหม่มปานามาแล้วก็น้องแซคชุมแพแล้วก็พี่ตั้มสามารถทองขาวค่ะ
มีเพลงให้ฟังด้วยหรือเปล่าครับ
ก็มีค่ะ
เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกับแซคชุมแพด้วยอยู่ข้างหลังเนาะขอบคุณพี่แหม่มด้วยขอบคุณครับนี่อยากจะบอกว่าร้านนี้นอกจากว่าได้รับประทานอาหารอร่อยแล้วฟังเพลงเพราะๆจากเมื่อก่อนเนาะเพลงดังเยอะแยะมากมายเลยถูกต้องนี่เรามาเจอพี่มายุราฟ้าสีทองด้วยข้างในแล้วก็พี่ทอมดันดีนี่ศิลปินเยอะ
พี่ทำกับมายุรา
ใช่ใช่เอามาตามมาดีกว่าตามมาดีกว่าบอกแล้วสดๆบทไม่มีวันนี้ตามมาบุกมาที่ร้านของแหม่มปานามา